สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีก้าวทันโลกสปอร์ตสวัสดีแฟนๆ FC ของก้อง สมเกียรติ จันทราเราต้องรีบเข้ามารายงานแจ้งข่าวเร็วๆด่วนๆกันเลยทีเดียวนะครับกับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกในรุ่น Moto2 สนามที่ 14 ที่ผมเคยแจ้งไว้ว่าเข้าสู่โหมดโซนเอเชียกันอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ สนามนี้แข่งกันที่โมเตกิประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่างที่พาดหัวไว้ในรอบคัดเลือกก้อง สมเกียรติ จันทราของเรานะครับหมายเลขที่ 35 จากทีม Honda Asia Idemitsu นะครับทำเวลาได้ดีในรอบคัดเลือกนะครับเป็นผู้นำโพหัวแถวมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับในวันซ้อมและก็รอบคัดเลือกนะครับเรียกว่าทุบสถิติทิ้งห่างเหนือนักแข่งคนอื่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ โดยผลการ qualify ของก้อง สมเกียรติ จันทรากับทีม Honda Asia Idemitsu นะครับที่ทำงานกันอย่างเข้าขากันเลยทีเดียวนะครับช่วยกันทำรถทำให้ก้องนะทำเวลาต่อรอบ qualify ครั้งนี้นะครับทิ้งห่างเพื่อนๆนักแข่งคนอื่นๆนะครับถึง1นาที49วินาทีนะครับเรียกว่าทำสถิติเหนืออดีตแชมป์โลก2สมัยโยฮันซาโก้ที่เคยทำไว้ในปี 2016 นะครับส่วนสถิติใน grid start ที่ 2 เจ้าถิ่นอย่างไอโอคุระนะครับยอดนักบิดชาวญี่ปุ่น teammate Honda ทีมเอเชียอีดีมัสึนะครับทีมเดียวกับก้องของเรานี่แหละครับ ทำเวลาในรอบคัดเลือกเข้ามาเป็นอันดับ 2 ใน grid start นี้นะครับแล้วก็ใน grid start อันดับ 3 เจ็คดิกสันนะครับนักแข่งชาวอังกฤษนะครับที่จะออกสตาร์ทกันในวันอาทิตย์นี้นะครับแม่ท่านผู้ชมครับอาทิตย์นี้เราคงได้รุ้นกันอย่างสนุกแน่นอนนะครับระหว่างก้อง สมเกียรติ จันทรากับไอโอคุระนะครับเจ้าถิ่นเจแปนิสกลางปีครั้งนี้นะครับเรียกว่าไอโอคุระนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นแชมป์สนามนี้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับวันแข่งจริงที่จะมีขึ้นนะครับก้อง สมเกียรติ จันทราจะหักปากกาเซียนได้หรือไม่นะครับแล้วก็ขอให้ดวงและโชคจงเข้าข้างก้องนะครับสัปดาห์นี้นะครับเรามาตามลุ้นตามเชียร์ให้กับก้องกันนะครับกับตำแหน่งโพหัวแถวนะฮะในการออกสตาร์ทและก้องมีโอกาสนะครับที่จะคว้าโพเดียมนะโอกาสมาถึงแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามการรายงานข่าวจากก้าวทันโลกของเรานะครับ สัปดาห์นี้นะฮะเจอกันนะครับว่าก้องจะขึ้นโพเดียมคว้าแชมป์ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับสวัสดีครับ ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ